สวัสดีนะคะ เกะกะนิวส์นะคะ วันนี้มีข่าวด่วนค่ะ ข่าวด่วนนะคะ เมื่อวันที่ หนึ่งมิถุนายน ปีสองพันยี่สิบเอ็ด นายชัยพลวิภา ถูกออกหมายจับสามข้อหา คดีฆ่าน้องชมพู่ เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา ที่หายตัวออกไปจากบ้านพัก ในหมู่บ้านกกกอก ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนถูกพบว่าเสียชีวิตอยู่บนเขาภูเหล็กไฟ ห่างจากบ้านพัก ห้า กิโลเมตร เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ใช้เวลาสืบสวนสอบสวนหาพยานหลักฐาน แต่ก็ยังไม่สามารถนำตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีได้ ศาลจังหวัดมุกดาหารได้อนุมัติหมายจับ นายชัยพลวิภาผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ลงวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสามข้อหาคือ หนึ่ง พรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ไปเสียจากบิดามารดา โดยปราศจากเหตุอันควร สอง ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน เก้า ปี เพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน โดยโดยการทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแล เป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย สาม กระทำการใดๆแก่ศพ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ ก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้น ในประการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพ หรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป อย่างไรก็ตาม หลักฐานในการออกหมายจับในครั้งนี้ คือหลักฐานบริเวณจุดพบศพ ได้แก่กางเกง รองเท้า เส้นขน จำนวนสามเส้นที่ตรวจ ดี เอ็น เอ จนสามารถที่จะระบุได้แล้วว่าเป็นของใคร รวมถึงเส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกสับ สามสิบหก เส้น และคำให้การของพยานแวดล้อมทั้งหมด และผลการตรวจพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ที่ชี้ชัดว่ามีความเชื่อมโยง กับนายชัยพลวิภา ทั้งนี้ยังมีรายงานว่านักวิทยาศาสตร์ของสำนักพิสูจน์หลักฐานจังหวัดมุกดาหาร ได้เก็บวัตถุพยานหลายอย่างสำคัญสุดก็คือ เส้นผมของน้องชมพู่ที่ถูกหั่นจำนวนหลายเส้น วัตถุพยานดังกล่าวกลายเป็นหลักฐานสำคัญในทันทีที่เจออยู่ในรถของนายชัยพลวิภา และ และเส้นผมของคนใกล้ชิดไปตกอยู่ในที่เกิดเหตุ พบศพทั้งที่คนใกล้ชิดไม่ได้ขึ้นไปที่เขาภูเหล็กไฟ ตรงกับการรายงานการตรวจวิเคราะห์ด้วยเทคนิคการใช้รังสีเอ็กซเรย์ สอดรับกับผลการเข้าเครื่องจับเท็จที่สรุปว่านายชัยพลวิภาได้มีข้อพิรุธในการตอบคำถาม พยานหลักฐานทั้งหมดของคณะทำงานผบ.ตร.บ่งชี้ได้ว่านายชัยพลวิภาเท่านั้นจะนำตัวน้องชมพู่ไป และมีการทอดทิ้งไว้ในจุดแรก เพื่อกลับมาทำธุระหาพยานบุคคลอ้างอิง แล้วกลับเข้าไปพาตัวน้องขึ้นเขาภูเหล็กไฟ โดยทิ้งไว้ในป่าลึกที่ไม่มีผู้คน เพื่อให้พ้นจากตัวเอง เป็นเหตุให้เด็กขาดน้ำ ขาดอาหาร ถึงแก่ความตาย ก่อนกลับมาจัดฉากอำพรางคดีให้หลงเป็น เรื่องของการฆาตกรรม ตัดเส้นผม จงใจให้คล้ายเป็นเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำของเขมร อย่างไรก็ตาม มีรายงานว่า นายชัยพลวิภาพร้อมครอบครัวได้เก็บข้าวของออกจากพื้นที่กกอกไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา โดยอ้างว่าจะกลับไปที่บ้านของพ่อของนายชัยพลวิภาที่อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร แต่ตอนนี้ นายชัยพลวิภาและครอบครัวได้กลับมาที่ บ้านกกอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในบ้านนะคะ นอนหลับอยู่ในบ้านตอนนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นข่าวดีสำหรับทุกคนนะคะ ที่อุตส่าห์อดทนตั้งตารอดูว่าคนร้ายนั้นเป็นใคร และแล้ววันสิ้นสุดแห่งการรอคอยก็มาถึง แต่คนร้ายจะรับสารภาพหรือไม่ ที่ผ่านมาเรารู้เราเห็นว่าคนร้ายมีพฤติกรรมที่เบี่ยงเบน และไม่เคยยอมรับความจริงใดๆทั้งสิ้น โดยมีการแถตลอด ทั้งที่มีหลักฐานอย่างแน่นหนาและชัดเจน เขาก็ยังไม่เคยยอมรับความจริง และครั้งนี้คิดว่าคนไทยทั้งประเทศ เอฟ ซี ข้างไข่ คงจะหูตาสว่างกันบ้างแล้วนะคะ หรือจะยังคงหน้ามืดตามัวอยู่ เหมือนเดิม ก็สุดแล้วแต่หัวใจของท่านจะพิจารณาและตัดสินใจนะคะ เราทุกคนเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจ ว่าท่านได้ทำงานอย่างโปร่งใส นายชัยพลวิภาไม่เคยยอมรับความจริง แม้กระทั่งคลิปเสียงต่างๆ ที่ถูกปล่อยออกมาล่าสุดที่มีการพูดถึงคุณอัจฉริยะหมอปลาและน้องฟ้า นักข่าวของช่องอมรินทร์และยังแถต่ออีกว่าเป็นคลิปตัดต่อ ไม่เคยยอมรับความผิดในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำ ทั้งที่มีหลักฐานอย่างชัดเจน เออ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  เอยเอ อนิจจาคงถึงครา แล้วสินะ หมดเวลาที่แก จะแท้ ทาย คนชาติชั่วตัวระยำทำจันไร เอ่ย ผลสุดท้ายเวรและกรรมก็ตาม ทัน แกเกิดมาทำไม ให้ไร้ค่า แย่งชิงมา ตัดหน้าสัตว์เดรัจฉานเพื่อมาเกิดเป็นคนชั่วตัวสามัญในสันดานมันอัปรีที่หัวใจ สัตว์นรกตนใด สิงใจแก สงสารแม่แท้แท้ แกเหลือหลายเฝ้าประคองอุ้มท้องมา น่าเสียดายพอเติบใหญ่ ลูกในไส้ กลับกลายพันธุ์ เวทนาเสียจริง ยิ่งชื่อแม่ ที่ดูแล เลี้ยงดูลูกสุดสงสาร คงไม่นึกว่าจะมี วันนี้กัน หัวใจคงขาดสะบั้น เกินกลั้นใจ อยากจะถามแกสักคำใหญ่ทำน้อง แกขัดข้องมองจิตคิดชะไหน จึงได้ทำกรรมหนักหนา ฆ่าน้องตาย แรงจูงใจคืออะไร ชะไหนกัน ใหญ่ทำตัวชั่วช้า น่ารังเกียจเป็นเสนียดของสังคมจมดับฝัน เคยนึกถึงหัวอกลูกที่ผูกพัน หัวใจนั้นคงสลายตายทั้งเป็น ใครทำเวรทำกรรม จงจำไว้ หนีไม่พ้น ทุกล้นใจ จะได้เห็น สิ่งที่ทำจะนำย้อนกระดอนเด่น กงกรรมเวรได้เห็นกัน ในทันตา ฟ้าทวงคืนความยุติธรรมนำคืนกลับ สวรรค์รับปกป้อง คุ้มครองนะ หนึ่งปีผ่านที่น้องนั้น ทุกทรมาน ครอบครัวอาบคราบน้ำตา น่าเศร้า ใจ